สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองเป็นของ ของ Olympic นะครับ Olympic Zebra ห้าพันนะครับ ก็ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะ นี่ครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้ากรัมครับรอบอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด ต่อหนึ่งครับ ตัวนี้ขนาดประมาณ ประมาณ บี จี บี จี สี่สิบ หกสิบครับประมาณหกสิบนะ เบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ ห้าพัน หกพัน แล้วครับ ตัวใหญ่ ก็รีรอย โดยรวมก็ยังดูดีดูสวยครับ นี่ครับ Make in Japan ยังดูดีดูสวยครับ แขนพับเก็บได้ครับสลับซ้ายขวาได้นะ หมุนด้านหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ หมุนเลื่อนประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้า ถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดี นี่ครับขนาดจุดสาย ตามที่เห็นเลยครับ ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ spool ดูเอี่ยมสะอาดดีครับไม่มีคราบเกลือคราบ ไม่มีคราบน้ำคราบเกลือครับ เบรกก็เบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ มาดูฝา ฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สปูลกลมสวย แกนก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ